ทำเสื้อสุดน่ารักให้กับซินดี้ ต้องสนุกแน่เลย
อือหือ
กระโปรงของเราก็ต้องใช้ผ้าหนาๆ จากนั้นก็ทำท็อปด้านบน ติดประดับตกแต่งด้วยลูกไม้แบบนี้ ที่แขนเสื้อแล้วก็เอว
Yay!
ตอนนี้8 โมงเช้าแล้วนะ เราจะต้องทำตามแผนทุกอย่าง อยากจะรู้จังว่าตอนจบฝันเป็นไง คุณแม่น่ะเป็นพวกที่ชอบปลุกชาวบ้านอยู่เสมอเลย แต่คุณแม่ก็มาปลุกอย่างอ่อนโยน อ้าวซินดี้ตื่นแล้วเหรอ
Yay!
โจตื่นได้แล้ว อยากจะลองชุดใหม่ไหมจ๊ะ
Yes!
ว้าวลูกดูสวยจังเลยนะ ใช่ค่ะมันเข้ากับหนูมากๆเอาล่ะมาหวีผมซะหน่อยนะจ๊ะเฮ้ยน่าเบื่อจังเลย ในที่สุดทั้งสองก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ซินดี้หันมาอ่านหนังสือต่อส่วนโจก็มาดีดกีตาร์ ทำร่มเลย อ่าฮะได้แล้วล่ะแล้วที่จับก็จะทำมาจากหลอดจากนั้นก็ใส่ผ้ายางเข้าไปจากนั้นก็ติดที่จับแล้วก็ตกแต่งให้เหมือนจริง ทีนี้ก็ไม่เปียกแล้วนะ คุณม้ากำลังเดินอยู่ในเมืองด้วยอารมณ์ที่ดีๆแต่แล้วฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจ
แย่จังเลยนะเนี่ยฝนนั่นตกจนได้อะ เฮ้ยแต่ดีนะที่พกร่มมาด้วยอะ
เดินต่อไปเรื่อยๆเลย นี่อย่าไปเดินใกล้ถนนสิ ระวังนะ เขาน่ะรอดตายจากรถชนแต่ว่ากางเกงดันเปียกเพราะน้ำน่ะสิ
เฮ้ยขับรถไม่เป็นเรื่องไงอะ ปะโถเอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
ซินดี้กำลังเล่นน้ำอยู่ในบ่อน้ำขังออกมาเลยนะโอ้โหมีลูกโป่งเยอะเลยใส่ถุงเท้าสีชมพูแล้วก็เหลือง หยอดด้วยกาวร้อนแล้วเราก็จะได้รองเท้าบูท กรีดรองเท้าบูทข้างหลัง สีเหลืองสวยจังทีนี้เราก็จะต้องใช้ดอกไม้ตกแต่งแล้วก็กระดาษโฟมบูทสีสดใสแบบนี้จะทำให้เราสดชื่น แล้วก็ใส่เสื้อฝนด้วยนะ ซินดี้น่ะชอบออกไปเล่นข้างนอก โดยเฉพาะตอนที่ฝนเพิ่งจะตกอ่ะเพราะว่ามันจะมีน้ำขังอยู่ รองเท้าเธอน่ะเปียกไปหมดแล้วนะ
ลูกรักพ่อเอาอะไรมาให้ดูสิ มาเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ
ทีนี้ รองเท้าของเธอก็ไม่เปียกแล้วล่ะมีน้ำขังเต็มไปหมดเลย
Yay!
อ๋อฝนตกอีกแล้ว
ลูกรักพ่อเอาเสื้อฝนมาแล้วนะ
Thank you.
เย้ <laughs> สนุกจังเลย ใครซื้อแล็ปท็อปมาใหม่ แล้วเราก็จะได้แล็ปท็อปเครื่องหนึ่งมาแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วนะ แค่จะต้องติดหน้าจอลงไป อย่าลืมคีย์บอร์ดนะ ดูสิว่าแล็ปท็อปเครื่องนี้จะสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง แต่ว่าคุณพ่อน่ะไม่มีเวลาเล่นเกมหรอกนะ
ตอนอากาศดีๆนั้น ฉันน่ะอยากจะไปว่ายน้ำที่ทะเล แล้วก็เดินในสวนหรือว่ากินไอศครีมก็คงได้แต่ฝันละนะ ในที่สุดงานก็เสร็จแล้ว กลับบ้านไปหาครอบครัวดีกว่า นี่คุณจะไปไหนกันล่ะฮะอันเนี้ยงานเนี่ยจะต้องเสร็จก่อน6 โมงเข้าใจไหมแบบนี้ก็ได้กลับบ้านดึกนะเซ่
อ๋อ นี่มันดึกแล้วนะ แต่ว่าคุณพ่อก็ยังจะต้องมานั่งเคลียร์งานอยู่
อาทิตย์หน้าฉันจะลาไปเที่ยวให้ยาวเลย
ตัดหมวกออกมาจากกระดาษโฟมหยาบแบบนี้ แล้วก็ติดส่วนข้างๆ ทีนี้ก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ สีสันสดใสใช่ไหม แค่ได้เห็นหมวกใบนี้ก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นมาแล้วล่ะ เวลาไปเที่ยวทะเลฉันมักจะเอาหมวกนี้ไปด้วย เด็กๆนะชอบช่วงเวลาปิดเทอมมาก เพราะพวกเขาจะได้เล่นน้ำที่ทะเล ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ แล้วก็เล่นลูกบอล ฉันจะไปเล่นน้ำก่อนนะ ยูฮู <laughs> อันนี้เธอรับสิ ระวังนะวู้ฮู <laughs> นี่นะ นี่นะ <laughs> นี่พี่อย่าโดนฉันสิ <laughs> เป็นเด็กเนี่ยมีแต่เรื่องให้ทำเยอะเลยนะ กระเป๋าสตางค์เก่ากับริบบิ้นนั้นเอามาทำอะไรเอ่ย ก็กระเป๋าตังค์จิ๋วไง แบบนี้เงินจะได้ไม่หายนะ คุณแม่วันนี้เศร้าเล็กน้อย เพราะว่าเธอน่ะหวังที่จะได้รับจดหมายรักจากคุณพ่อ แต่ว่าชีวิตจริงน่ะมันกลับกลายเป็นบิลค่าใช้จ่ายเฮ้ยต้องจ่ายบิลเยอะเลย น้องหมากระโดดเข้าไปในกระเป๋า บอบบี้ ฉันน่ะอยากจะเข้าไปกับแกจังเลยนะ บักนี่ครับ เจ้าหมาน้อยขอบใจนะ มีเงินเท่าไหร่กันนะ เหลือนิดเดียวเองนี่นะ งั้นก็ต้องจ่ายบิลด้วย credit card ปั้นดินเบาให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ใส่ขาสี่ขา จากนั้นก็ติดจมูกแล้วก็หู <laughs> มีหางด้วยนะ แล้วก็มีรูเอาไว้หยอดเหรียญ แล้วใส่สัญลักษณ์ดอลลาร์ลงไป ตาก็จะตกแต่งด้วยเพชร แล้วก็ทำเหรียญจากกระดาษเงิน ทีนี้เด็กๆก็จะได้รู้จักการอดออม ใช่เลย เด็กๆมาเที่ยวหาคุณยาย คุณยายคะพวกเรามาแล้ว สวัสดีจ้า นี่ครับคุณยาย พวกเรารู้ว่าคุณยายเนี่ยชอบผลไม้ หนูขอเล่นเปียโนนะคะ
โอ้เก่งจังเลยหลานย่า
ย่าน่ะจำได้ว่าเคยเล่นเพลงวอลซ์ ฮ่าเล่นเก้าอี้ดีกว่า หลานรักของย่า อันนี้จ้ะย่าน่ะทำของขวัญมาให้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างใน
หืม
งั้นก็เปิดเลยสิ ว้าว นี่กระปุกออมสินหมูนี่นะเงิน
อืม
มาหยอดเหรียญเข้าไปกันนะ ย่าจะให้เหรียญทั้งสอง โตมาหลานทั้งสองจะต้องรวยแน่ นำวงล้อของเล่นมาเลย ปิ้ง แล้วก็คลุกด้วย glitter เลย จากนั้นก็ทำที่ใส่ซอส มีซอสแล้วก็มีหัวหอมทอด อาหารไม่ค่อย healthy สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอร่อยอะ
The forecast, cloudy skies with flurries today.
หลังจากที่ทำงานหนัก
We can expect up to an inch of snow and a high of only 30.
คุณพ่อก็อยากจะจัดงาน ปาร์ตี้ซะหน่อย
โอ้โหรายการนี่
Overnight flurries increase with total
สนุกจริงๆ
ตอนที่กำลังดูทีวี
accumulations of 3 inches.
อยู่คุณพ่อก็กินขนมหมด
Tonight's low near 15.
เลย
Scattered snow squall activity tomorrow with a high of 34.
โอ้โห หายวับไปกับตา เอ๊ะ <laughs> ยัง เหลือชิ้นหนึ่งนี่นา
With the wind out of the north at 19 miles per hour, it's currently
แกกินไป เถอะฉันอิ่มแล้ว
25 degrees with total accumulations of 3 inches.
โอ้ยนี่กินเยอะ เกินไปหรือเปล่า โอ้ยรู้สึกเจ็บท้องจังเลย
Tonight's low near 15. Scattered snow squall
ที่รักคะกินยาหน่อยไหมจะได้หาย อันนี้ค่ะ ดื่มน้ำไปเยอะๆนะ
ทีหลังเนี่ยก็อยากกินเยอะไปออกกำลังกายบ้างนะ
total accumulations of 3 inches.
Okay.
ระบายสีจานเซรามิกให้เป็นสีม่วง ตกแต่งซะหน่อย ใส่ลูกปัดลงไป แล้วก็ใส่ซอส อาหาอันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีใส่เข้าไป แล้วตรงขาวๆก็จะเป็น oatmeal เป็นเด็กก็ต้องรอให้คุณแม่ทำอาหารให้ก่อนนะ ฉันได้ create เมนูสำหรับเด็กๆทุกวันเลย
อือหือ
วันนี้เราจะมากิน oatmeal เพื่อสุขภาพและบรอกโคลีใช่เลย เอาล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะ ซินดี้เจ้ามากินข้าวเร็วจ้ะ
โอเคฮะแม่
ดูซิว่าแม่มีอะไรให้ลูก
แหวบรอกโคลีอีกแล้ว Oatmeal กับบรอกโคลีดีจัง
อืม
เอาละเจ้าอ้าปากซะเดี๋ยวแม่จะป้อนให้ เร็วเข้าอ้าปากสิจ้ะเครื่องบินจะบินเข้าไปแล้วนะ
โธ่แม่ผมโตแล้วกินเองได้นะ ตัดกระดาษสี แล้วใส่ทับลงไปเป็นกอง จากนั้นก็ใส่กระดาษโฟมเข้าไป อ้าวมีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลย นี่คือสมุดนิทาน เป็นหนังสือที่เด็กๆชื่นชอบ แล้วก็ใส่ที่คั่นหนังสือจะได้ไม่ลืมไงว่าอยู่หน้าไหนแล้ว เด็กๆกำลังเล่นอยู่ในห้องเลย โจนา กำลังบ้าการออกกำลังกาย ซินดี้กำลังวาดรูปอาณาจักรแห่ง fairy tale เวลาว่างก็ต้องทำอะไรที่ตัวเองชอบ
นางฟ้าน้อยของแม่ยังไม่หลับอีกเหรอ
ได้เวลาเข้านอนแล้วนะ คุณแม่คะเรายังไม่อยากนอนเลยหนูอยากจะเล่นอีกอะ
เอาล่ะงั้นเรามาอ่านหนังสือนิทานกันดีกว่านะจ๊ะไหนใครอยากจะฟังเรื่องอะไรบ้าง
โอเคงั้นมานอนก็ได้ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงกับเจ้าชายอาศัยอยู่ที่อาณาจักรอันไกลโพ้น
หาลาลิลูก็อยากจะฟังมั่งอะแม่คะอ่านอีกเรื่องสิ
โอเคจ้าอ้าวหลับไปแล้วเหรอยังอ่านหนังสือไม่จบเลยนะงั้นก็ฝันดีนะจ้านางฟ้าน้อยแม่ปิดไฟแล้วนะ
แล้วเด็กๆก็ฝันหวานถึงเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรอันไกลโพ้น ตัดกระดาษรูป iPad ออกมา อย่าลืมติดด้านหลังด้วยนะแล้วก็ระบายข้างๆด้วยสีเงิน จากนั้นก็ทำฐาน ตี 3แล้วนะเนี่ย คุณแม่และคุณพ่อกำลังเล่น iPad กันอยู่เลยอะ
เฮ้ยง่วงจัง
โอ้ยเต็มหน้าเลยนะเนี่ย
ที่รักเป็นอะไรไหมเนี่ย
ฮะอะไรคะฉันทำอะไรอยู่เหรออ๋อฉันเผลอหลับอีกแล้วเหรอ
งั้นก็ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะที่รัก